หน่อย
นี่นะครับก็เป็น งานฝีมือจากแม่เฒ่านะครับ ใครสั่งได้ครับนี่ก็เป็นสั่งนะครับ
ผู้สูงอายุนั่งอยู่บ้านเฮ็ด
ผู้สูงอายุครับนะ สวัสดีครับนี่ก็ฮะเป็นกระถาง แขวนนะครับ แนวตั้ง สีขาวนะครับ นี่สีดำ ท่านใดชอบก็ ติดต่อได้นี่ก็ที่ใส่ให้ดูแล้วนะครับ โอเคนะครับ สนใจสั่งได้ครับ แล้วประกอบตามแบบที่ต้องการครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นแนว นะครับเป็นเหล็กแนวตั้งนะครับ นี่ฮะ สั่งได้ครับ เห็นนะครับ นี่ครับก็จะเป็นสวนแนวตั้งนะครับ เห็นไหมเสานู้นโล่งๆแต่ก่อนเสานู้นโล่งเสานี้ก็จะโล่งๆเหมือนกันนะครับพอเรา เอาสวนแนวตั้งมาใส่นะครับมันก็สวยนะฮะ
ที่รักลองหาที่เลื้อยก่อนอยู่นะคะ เลื้อยฝั่งนี้
นะฮะ
จะเป็นดอกดีไหมล่ะ
ครับนี่นะฮะ
มาขายไหมคน
เนี่ยฮะก็ตอนแรกก็จะเป็นเสา โล่งๆแบบนี้นะครับเราก็ ทำ นะฮะสวนแนวตั้งจัดสวนแนวตั้งนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับเป็นร้านเสริมสวยนะครับ เจ้าของร้านน่ารักมากครับ นี่ฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะ โอเคนะฮะท่านใดที่ สนใจก็สามารถที่จะ จัดแบบนี้ได้นะครับหรือถ้าขี้เกียจก็เรียกเราได้เลยนะครับ